มาแนะนำวิตามินของ v บรโอนิก้าบายเมดลีนะคะตัวนี้นะคะเป็นวิตามินออร์แกนิกนะคะในรูปแบบซองนะคะสามารถชงกับน้ำแล้วก็ดื่มได้เลยะคะรสชาติดีมากๆนะคะแล้วก็ให้ความขาวใสได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ทานไปแล้วเนี่ยสวันเนี่ยจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าหน่าใสขึ้นแต่ตัวยังนะคะตัวอาจจะต้องรองสักประมาณ14วันถึง1เ,เดือนนะคะถึงจะเริ่มแบบแกระสางใสขึ้นนะคะตัวนี้เนี่ยดีมากๆนะคะจิ๊บทานเองนะคะแล้วตัวจิ๊บเนี่ยผิวจิ๊บเนี่ยเมื่อก่อนค้ำกว่านี้นะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือขาวขึ้นเยอะมาก มากเลยนะคะแล้วก็ขาวตั้งแต่เห็นไหมคะว,ว่าสีผิวเนี่ยตั้งแต่หน้าถึงตัวเนี่ยคือเป็นสีผิวที่เสมอกันนะคะไม่ใช่แบบหน้าขาวตัวดำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย สีผิวที่เสมอกันทั้งตัวแบบนี้นะคะต้องได้มาจากการทานวิตามินค่ะเพราะว่าถ้าทาครีมเนี่ยมันก็จะต้องใช้ครีมประเภทเดียวกันถึงจะได้สีผิวที่เสมอกันทั้งตัวนะคะตัวนี้เป็นตัวช่วยดีๆมากๆสำหรับคนที่น้ําเหลืองไม่ดีหรือว่ารอยยุงกัดหรือว่าแบบค้ามาตั้งแต่เกิดแล้วแบบกินผิดหวังมาจากวิตามินหลายๆอย่างเนี่ยอยากให้เปิดใจลองวโรนิก้าบมา,มา,มาดีๆนะคะแล้วคุณจะพบว่าวิตามินดีเนี่ยมีอยู่จริงนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องสารตกค้างเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยใช้กลไกในการย่อยแปะชั่วโมงค่อยๆย่อยค สามารถรับวิตามินได้อย่างเต็มที่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองทานได้เลยค่ะขาวใส่แน่นอนรีวิวเป็นพันเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ